สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube หญิงเฟร็นช์นะคะ วันนี้จะมาทำน้ำพริกกะปิ เก็บเข้าช่องแช่แข็งไว้กินตอนหน้าหนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะกะปิที่กินเนี่ย ที่นี่เราจะกินกะปิตัวนี้กันนะคะ กะปิตัวนี้จะอยู่ที่แพ็คนี้ค่ะ กล่องนี้จะอยู่ที่ประมาณ160 บาทนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ160 บาท นะคะ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูค่ะ เด็ดคั่วแล้ว พริกขี้หนูเด็ดคั่วแล้วเนี่ยค่ะ พริกขี้หนูนี้เป็นพริกขี้หนูที่เก็บมาจากสวนนะคะ เป็นพริกขี้หนูที่ต้นมันโค่นล้ม ต้นมันหักโค่นล้มลงมาตอนที่เกิดลมพายุอะค่ะ พริกขี้หนูยังไม่ทันแก่นะคะ แต่พอดีว่ามันโดนลมพายุแล้วต้นมันหักโค่น ก็เลยต้องเก็บมาค่ะ เก็บมาเนี่ยดูสิสวยเนาะ เสียดาย ที่มันยังไม่ทันแก่อะค่ะ เนี่ยสวย สวยมากเลยอะเนี่ยเป็นพริกขี้หนูที่สวยมากเลย เป็นพริกขี้หนูที่ปลูกเองในสวน ยังไม่ทันแก่หรอกค่ะ เสียดายลมพายุมันพัดแรงทำเอาต้นพริกขี้หนูหักโค่นแล้วพัดพาเอาต้น อวบๆอ้วนๆต้นใหญ่ๆไป4ต้น แล้วก็นี่คือหอมแดง เป็นคนที่ไม่กินน้ำพริกกะปิใส่กระเทียมนะคะ น้ำพริกกะปิใส่กระเทียมนี่กินไม่เป็นค่ะ จะกินเป็นแต่น้ำพริก ใส่หอมแดงนะคะ แล้วก็นี่คือปลา ปลานี้ไม่ใช่ปลาทูนึ่งนะคะ ปลานี้เนี่ยเป็นปลาชาดีนค่ะ เป็นปลาชาดีนที่เราเอามาทำในรูปแบบปลาทูนึ่ง แต่กรรมวิธีการทำเราไม่ได้เอามานึ่งค่ะ เราเอาปลาชาดีนมาเอาไส้ออกล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จแล้วเราเอาเกลือโรยเลยค่ะ เกลือโรยบนปลาแล้วก็เข้าเตาอบค่ะ เข้าเตาอบ ความร้อนอยู่ที่200 องศาค่ะ ก็อบจนเนื้อปลาสุกอะค่ะ แล้วก็พอเนื้อปลาสุกแล้วเราก็แกะเนื้อออกมา เดี๋ยวจะใส่ในน้ำพริกกะปิค่ะ สวยนะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ <laughs> ก้างปลาที่เราเลาะออกแล้ว อันนี้จะเป็นปลาชาดีนนะคะ เราทำมาจากปลาชาดีนนะคะ เราจะทำน้ำพริกกะปิใส่ปลาทูค่ะ แล้วก็นี่คือน้ำมะนาวที่เราคั้นไว้จำได้ไหมคะในคลิปก่อนน้ำมะนาวที่เราคั้นไว้แล้วก็ใส่ในช่องแช่แข็ง วันนี้เราจะได้ใช้กันละค่ะ เราจะทำน้ำพริกกะปิกัน เราก็จะใช้น้ำมะนาวที่เราคั้นไว้นี่แหละค่ะ และนี่ก็คือครกค่ะ ครกที่จะใช้ตำน้ำพริกกะปินะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาตำให้ดู เราจะใส่กะปิไปเลย เราจะใส่กะปิไปเลยค่ะ ยังใส่ได้อีกครกใหญ่ ทำครกใหญ่ไปเลยใส่หมดเลย พอดีครกมันใหญ่ ใส่ชิ้นปลา <laughs> เสียดาย เหนียว เหนียวกะปิ คนใต้เขาจะกินน้ำพริกกะปิใส่เนื้อปลานะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงค่ะ กินไม่เป็นค่ะ น้ำพริกกะปิที่ไม่ใส่เนื้อปลาแล้วใส่กระเทียมกินไม่ได้ค่ะ เคยลองหัดกินแล้วกินไม่ได้ ขอใส่เนื้อปลาอีกหน่อย อยู่ที่นี่ขี้เกียจทำกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เราไม่มีปากซอยค่ะ <laughs> เมืองไทยเรามีปากซอยใช่ไหม อยากกินอะไรก็เดินออกไปปากซอย ปากซอยมีทุกอย่าง <laughs> แต่อยู่ที่นี่ก็ไม่มีปากซอยอยู่หน้าบ้านนะคะ อยากกินอะไรก็ต้องทำค่ะ โอเค แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูของปีที่แล้วที่ปลูกเองในสวนเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูของปีที่แล้วที่ปลูกเองในสวน นะคะ นี่ของปีที่แล้วนะคะ ยังเหลือจนถึงปีนี้นะคะ เพราะว่าเข้าช่องแช่แข็งไว้เผื่ออยากกินต้มยำหรือว่ายำอะไรเงี้ย ก็จะเอาตัวนี้แหละค่ะ เพราะว่าพริกขี้หนูนี้มันไม่แก่นะ มันไม่แก่แล้วมันก็เขียวทั้งหมดเลย มันเป็นพริกที่ต้นหักโค่นมาจากลมพายุ เราก็จะผสมตัวนี้ลงไปหน่อย ให้มันดูเผ็ดแล้วก็ดูมีสีสันมีสีแดงติดเข้ามา เหนียวมากเลยกะปิ ดีที่เราได้ครกหินมาโขลก คิดถูกนะที่ใช้ครกหินโขลก คิดถูกที่ไม่เอาครกตำส้มตำมาตำ แล้วเราก็ใส่พริก <laughs> พริกนี้อ่อนเสียดายอ่ะ พริกยังไม่ทันแก่เลยอ่ะ ปีนี้ลมพายุแรงกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วลมพายุมีแต่ไม่รุนแรงถึงขนาดที่จะเอาต้นไม้หรือต้นผักโค่นล้มไม่มีครับ โอ้โห ปีนี้น่ากลัวแค่คืนเดียวเองนะ แค่ลมพัดคืนเดียวเอง นี่พัดครั้งล่าสุด ลมพัดครั้งล่าสุด ยอดมะเขือพวงหักเลย หักยอดเลย ต้นมะเขือพวงก็สูงประมาณ150 เซนอะเสียดาย เป็นคนกินเผ็ดนะจะใส่พริกเยอะหน่อย ยิ่งพริกอ่อนด้วย <laughs> โอ้ยความเผ็ดไม่มี ที่จริงแล้วทำน้ำพริกปลาทูแห้งก็ได้ด้วยนะเนี่ย ทำน้ำพริกปลาทูแห้งก็ได้ด้วยแค่ปรุงรสเนาะ เนี่ย ทำน้ำพริกปลาทูแห้งก็ได้ที่จริงแค่ปรุงรส ใส่น้ำตาลหน่อยไม่ให้มันเค็มมากเพราะกะปิที่นี่มันเค็ม มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหม กล้องจะสั่นนะเพราะว่ามือหนึ่งถือมือหนึ่งโขลกกล้องมันก็เลยจะสั่น เนี่ย โอ้ยกล้องสั่นไหมโขลกกล้องสั่นปะรู้สึกว่ากล้องจะสั่น กล้องสั่นจริงๆด้วย แล้วเราก็จะใส่นี่เลยค่ะ น้ำนี้เป็นน้ำเปล่านะคะแต่ว่าไม่ใช่น้ำดิบนะคะน้ำนี้ต้มสุกแล้วแล้วก็ปล่อยให้เย็นแล้วค่ะ ใส่ไม่เยอะ น้ำมะนาว แมลงวันเริ่มบินเข้ามาแล้วแมลงวันได้กลิ่นแล้ว แมลงวันหรือผึ้งอ่ะผึ้ง ตระกูลผึ้งตระกูลต่อ ใส่น้ำตาลหน่อยนึงเพราะว่ากะปิที่นี่มันเค็มนอกจากเค็มแล้วกะปิไม่อร่อยด้วย ถ้าไม่ใส่น้ำตาลเดี๋ยวรสชาติมันไม่กลมกล่อม ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ ไม่ใช่ผงชูรสนะคะน้ำตาลนะบ้า น้ำตาลบ้านนี้ไม่กินผงชูรสค่ะ พอดีกะปิมันไม่อร่อยอ่ะมันไม่เหมือนกะปิเมืองไทย กะปิเค็มมากแล้วก็รสชาติเฝื่อนๆไม่อร่อยต้องเอาน้ำตาลเข้ามาช่วย เพราะปกติทำอาหารจะไม่ใส่น้ำตาล เนี่ยพอใส่น้ำตาลแล้วค่อยยังชั่วหน่อย เสียดายแต่กะปิไม่ถูกปาก ทำน้ำพริกกะปิถ้ากะปิไม่อร่อยนี่เสร็จเลย ใส่มะนาวอีกหน่อยไม่ค่อยเปรี้ยว อย่าออกนอกครกสิจ๊ะ โอเค นี่นะคะ กะปิสีไม่สวย นี่ขนาดใส่เนื้อปลาลงไปแล้วนะ ถ้าไม่ใส่เนื้อปลาสีกะปินี่ดูไม่ได้เลย โอเค โอเค อร่อย แล้วเราก็ตักใส่ขวด แล้วเราก็จะตักใส่ขวดนี่นะคะ ตักใส่ขวด ตักใส่ไว้กินช่วง อะไรนะ ช่วงหน้าหนาว ช้อนเหมือนจะใหญ่กว่าปากขวด ฝาอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้นี้ นี่ค่ะ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปินะคะ ใส่ในขวดไข่ปลา <laughs> ขวดไข่ปลาลูกสาว เนี่ยค่ะ แล้วเราก็มีอีกเยอะขวดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขวดที่เราจะใส่ เนี่ยค่ะ โอ้โอโอ้โอใส่ในขวดทั้งหมดนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะหลังจากที่เราใส่ขวดแล้วเราจะนำเข้าไปใส่ในช่องแข็งนะคะ เพื่อเก็บไว้ได้กินนานๆ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ายังไงล่ะก็รบกวนช่วยกันกดดูกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ